สั้นๆ แต่หวานฉ่ำ เปิดคำอวยพร มิ้นต์ ชาลิดา ถึงภูผา เตชะณรงค์ น่ารักมาก เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หลายคนลุ้นให้มีข่าวดีตลอดเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาว มิ้นต์ ชาลิดา กับหวานใจไฮโซหนุ่ม ภูผา เตชะณรงค์ ต้องบอกเลยค่ะว่าคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่รักมาราธอน เพราะทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานกว่า 8 ปีแล้ว แต่ยังคงรู้สึกดีต่อกันสม่ำเสมอตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ล่าสุดก็มีโมเมนต์หวานๆอีกครั้ง เนื่องในวันเกิดของฝ่ายชาย งานนี้สาวมิ้นต์ก็ได้ลงรูปคู่กับแฟนหนุ่ม พร้อมข้อความอวยพรสั้นๆว่า Happy birthday to you ภูผา และนอกจากจะมีสาวมิ้นต์แล้ว ยังมีหลานสาวคนสวยอย่างน้องปีใหม่ และน้องโคโม่ก็ได้ลงคลิปน่ารักน่ารักมาเบิร์ดเดย์คุณอาสุดหล่อคนนี้อีกด้วยล่ะค่ะ
Happy Birthday ค่ะอาผา คิดถึงนะคะ ขอให้อาผามีความสุขนะคะ แข็งแรงสุขภาพดีนะคะ สวัสดีค่ะ Happy Birthday นะคะนภา ขอให้นภามีความสุขนะคะ
ร่วมสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ